สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่อยู่ทางบ้านทุกท่าน วันนี้เนื่องด้วยเป็นวันแม่แห่งชาตินะครับผมเลยจะนำเสนอท่านด้วยเพลงค่าน้ำนมซึ่งเป็นเพลงของครูสมยศที่ร้องเอาไว้นะครับแต่ผมจะนำเสนอท่านด้วยการเป่าหีบเพลงปากของผมหรืออีกชื่อหนึ่งว่าโครโมนิก้าตัวนี้นะครับ ขอเชิญรับฟังครับค่าน้ำนมครับ ขอบคุณครับที่ท่านกรุณารับชมนะครับ โอกาสหน้าพบกับผมใหม่ครับ จาก Rachan LIAWPAIROJ ครับผม